อย่างกับปืนเถื่อน ผู้ใดครอบครองเครื่องขุดบิตคอยน์ในรัสเซียต้องขึ้นทะเบียนด้วยนะ เห็นข่าวทีแรกก็แอบตกใจเหมือนกันนะคะ เมื่อทางรัฐบาลรัสเซียค่ะเขาได้มีการประกาศทะเบียนแห่งชาติสำหรับอุปกรณ์เครื่องขุดคริปโต ซึ่งเป็นฐานข้อมูลกลางนะคะ ที่พัฒนาร่วมกันโดย สาม หน่วยงานหลักค่ะ ได้แก่กระทรวงพลังงานค่ะ กรมสรรพากร แล้วก็กระทรวงการพัฒนาดิจิทัล โดยมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา เพื่อใช้ควบคุม แล้วก็เก็บข้อมูลเหมืองขุดคริปโตทั่วประเทศรัสเซียค่ะ สิ่งนี้ค่ะมันหมายความว่าต่อไปนี้นะคะ รายเล็กรายใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ครัวเรือนหรือว่าไซส์อุตสาหกรรมค่ะ ถ้าคุณมีเครื่องขุดคริปโตในครอบครอง คุณจะต้องนำไปขึ้นทะเบียนแจ้งนะคะ โดยเฉพาะเครื่องขุดบิตคอยน์ค่ะกับ Ethereum จะต้องนำอุปกรณ์ทุกชิ้นมาลงทะเบียนเลย เพื่อให้ทางรัฐค่ะ สามารถติดตามแล้วก็ตรวจสอบได้อย่างโปร่งใสค่ะ เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ มันมาจากปัญหาสะสมของเหมืองเถื่อนในรัสเซียค่ะ ที่มีการแอบลักลอบใช้ไฟในประเทศอย่างมหาศาลทำให้รัฐค่ะ ต้องสูญเสียรายได้เป็นจำนวนมากค่ะ ทางด้านคุณปีเตอร์คอนยูเชนโกค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพลังงานนะคะ เขามีการย้ำชัดเจนค่ะว่าการมีข้อมูลที่แม่นยำจะทำให้เราค่ะ สามารถนำกฎระเบียบ และก็การเก็บภาษีแบบพิเศษมาใช้กับผู้ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าสำหรับการขุดคริปโตได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และแน่นอนนะคะว่าทางฝั่งเสียงตอบรับค่ะมีออกมาสองด้านเลย ในขณะที่นักลงทุนบางส่วนค่ะ ก็มองว่าความชัดเจนของกฎหมายค่ะ จะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือ แล้วก็ดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติ แต่ทางฝั่งผู้ประกอบการค่ะ เขาก็กังวลว่าความเข้มงวดที่เพิ่มขึ้น อาจกลายเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตของอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีซึ่งเคยดำเนินการได้อย่างยืดหยุ่นมากกว่านี้ค่ะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะ การบังคับใช้ทะเบียนคริปโตในวันนี้ค่ะ ก็คือการประกาศจุดยืนที่ชัดเจนของรัสเซียในการเปลี่ยนสถานะของอุตสาหกรรมเหมืองขุด จากที่เคยเป็นเหมือนพื้นที่สีเทา ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจหลักของประเทศได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งถ้าเกิดหากทำสำเร็จค่ะ ก็อาจจะกลายเป็นต้นแบบที่หลายประเทศทั่วโลกต้องหันมามองใช้แล้วก็ปรับตามค่ะ